มาดูข้อต่อไปกันนะครับ ข้อนี้ก็ยังอยู่ใน แนวความรู้เดิม อ่านโจทย์ได้ว่าก้อนวัตถุมวล 1 กิโลกรัมเคลื่อนที่เข้าชนสปริงที่วางในแนวราบจนหดสั้นที่สุด 0.2 เมตร สปริงมีค่านิต 100 นิวตันและพื้นมีค่าสัมประสิทธิ์ของความเสียดทาน 0.2 จงหาอัตราเร็วของวัตถุขณะกระทบสปริงพอดี หากน้องอ่านโจทย์นะครับ น้องจะพบว่าข้อเนี้ย เป็นข้อที่มาแนวเดียวกับข้อที่แล้วเลยถูกป่ะครับ แต่ว่าแตกต่างกัน แค่จุดเดียวคือข้อเนี้ย จากที่ข้อที่แล้วเราอ้างได้ว่าซิกมา e ก่อนเท่ากับซิกมา e หลัง หรือ ซิกมา e 1เท่ากับซิกมา e 2ตรงเนี้ยเราจะอ้างแบบนี้ตรงๆไม่ได้ใช่ป่ะครับ เราต้องอ้างที่มาของสูตรนี้คือซิกมา e 1บวก งานจาก1ไป2เท่ากับ ซิกมา e 2เพราะว่าข้อเนี้ย มันมีการสูญเสียพลังงาน ในส่วนของความเสียดทานใช่ป่ะครับ ก็คือน้องต้องทำความเข้าใจนิดนึง ตรงนี้ก็เป็น แก๊กสำคัญของข้อนี้ โอเคนะครับ ก็ต่อกันเลย ก็เหมือนข้อที่แล้วครับ ข้อเนี้ยมาถึงขั้นนี้เนี่ยน้องก็ต้องเซตว่าระบบของน้องคืออะไร ข้อเนี้ย ระบบของน้องก็คือเหมือนเดิมครับ ตัวละครมี2ตัว ดังนั้นเนี่ย ระบบเนี่ยมัก จะมีส่วนประกอบเทียบเท่ากับตัวละครในข้อนั้นๆ ก็คือก้อนวัตถุกับสปริง ซึ่งสปริงเนี่ยเป็นสปริงที่เขาไม่บอกมวลมาใช่ป่ะครับ จึงเป็นสปริงเบา โอเคนะครับ เราอาจจะลองมาวาดภาพสักนิดนึงก็ได้นะครับ ก็ ตรงนี้นะครับ คือข้อเนี่ยเป็นการชนก็จริงนะครับ แต่ว่าน้องสงสัยไหมว่าทำไมไม่ใช้เรื่องโมเมนตัม เหตุผลก็คือว่าโมเมนตัมเนี่ยเป็นการคิดเกี่ยวกับความเร็ว ทันทีทันใดอะน้อง คือวัตถุก้อนนี้วิ่งมาด้วยความเร็ว v1 u1 ชนกับ u2 แล้วก็แยกออกจากกันทันที ซึ่งข้อเนี่ย ข้อมูลที่บอกมาเนี่ยมันไม่สะดวกที่จะทำเรื่องโมเมนตัม เพราะว่าเราไม่รู้ u1 เราไม่รู้ u2 แล้วเราก็ ไม่รู้ว่า ความเร็วในขณะนั้นๆเนี่ยที่ u1 กับ u2 เนี่ยเคลื่อนที่ติดกันไปเนี่ยเพราะว่า u1 คือก้อนวัตถุใช่ไหมครับ u2 เนี่ยคือสปริง เราไม่รู้ว่าความเร็วขณะนั้นๆเนี่ยเป็นเท่าไหร่เรารู้แต่ว่าภายหลังเนี่ยมัน หยุดนิ่งก็คือมันหดสั้นที่สุด จึงไม่สะดวกที่จะทำกับโมเมนตัม เราจึงใช้ทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งคืองานพลังงานซึ่งจะพบว่างานพลังงานเนี่ย มีเครื่องหมายบวกลบใช่ป่ะครับแต่ว่า ไอ้เรื่องงานพลังงานตรงเนี้ยเนี่ยมันเป็นปริมาณสเกลาร์น้อง คือมันจะถ้าในเรื่องกลศาสตร์หรือบทอื่นๆของวิชาฟิสิกส์เนี่ยน้อง งานพลังงานเนี่ย แก้ปัญหาได้เยอะมากดังนั้นถ้าน้อง เข้าใจในบทเรียนบทนี้ก็จะมีประโยชน์มากๆนะครับโอเคมาต่อกันเลยนะครับ ก็คือวัตถุเนี่ยชนสปริง พี่วาดไม่ค่อยดีว่ะเดี๋ยวงงมีวัตถุสองก้อน เอาว่าตรงนี้เป็นวัตถุแล้วตรงนี้ก็เป็นสปริงนะครับ วัตถุก้อนนี้ชนสปริงก้อนที่พี่แรงเงาสีเขียว ชนสปริงพุ่งมาด้วยความเร็ว u นะครับ แล้วก็ภายหลังเนี่ยพบว่า สปริงเนี่ยหด พอหดสั้นที่สุดใช่ป่ะครับแน่นอนว่าทางวัตถุกับสปริงเนี่ยต้องเคลื่อนที่ติดติดกันไป จนกระทั่ง ความเร็วเป็นศูนย์หรือหยุดนิ่งใช่ไหมครับ ตรงเนี้ย เป็นระยะ x นะ ซึ่งระหว่างเนี้ยครับจะพบว่ามีการสูญเสียพลังงานเนื่องจากแรงเสียดทานไปด้วย โอเคนะก็ไม่มีอะไรแล้ว น้องจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าใช้โมเมนตัมไม่ได้เพราะว่า ถ้าเอา u มาชนแล้วเนี่ยถ้าใช้โมเมนตัมเราต้องรู้ความเร็วที่มันออกไปทันทีใช่ป่ะแต่นี่เราไม่รู้เรารู้แต่ความเร็วสุดท้าย ว่าเป็นเท่าไหร่ความเร็วสุดท้ายนะ สปริงหดสั้นที่สุดเรารู้แค่นั้นแต่เราไม่รู้ว่า หลังจากที่ก้อนวัตถุเนี่ยชนมันจะติดกันด้วยความเร็วเท่าไหร่ในตอนแรก จึงไม่เหมาะที่จะใช้เรื่องโมเมนตัมนะครับ ก็อ้างเลยนะครับ ซิกมา e ก่อน ซิกมา e 1บวก w 1ไป2เท่ากับซิกมา e 2ซิกมา e 1คืออะไรครับก็คือพลังงานจลน์ มีแค่พลังงานจลน์ของวัตถุใช่ป่ะครับวัตถุมวล1กิโลกรัมถูกป่ะครับเพราะว่าสปริงก็ยังไม่ได้หด แล้วก็วัตถุอยู่ในระดับเดียวกันถูกป่ะครับทั้งสองอัน แล้วก็ w 1ไป2เนี่ย แน่นอนว่ามันเป็น เวกเตอร์เนี่ยมันตรงกันข้ามกับ กับเวกเตอร์ของ1ส่วน2 mv กำลังสองหรือน้องจะ common sense ก็ได้ คือมันต้านการเคลื่อนที่ ดังนั้น w 1ไป2เป็นค่าลบใช่ป่ะครับ ก็ลบ fs บวกด้วย sigma e 2 sigma e 2คืออะไรครับ sigma e 2เนี่ยเราก็ต้องดูที่ตำแหน่งสุดท้ายของมันใช่ป่ะ ก็คือสปริงหดสั้นที่สุดใช่ป่ะครับ และก็วัตถุกับสปริงก็ยังอยู่ในระดับเดียวกัน ดังนั้นไม่มี mgh มีแต่1ส่วน2 ks กำลังสองหรือพลังงานศักย์สปริงถูกป่ะครับ น้องก็ได้สมการมาแบบนี้ก็จบแล้วนะครับ ก็ลองเอา2คูณตลอดนะครับ ก็ได้ mv กำลังสองลบ 2fs เท่ากับ ks กำลังสอง เราก็แทนค่าไปเลยก็ได้ครับ m เป็น 1 v เป็นที่ต้องการลบ 2f f คือ mu n ใช่ป่ะครับ แต่ว่า เดี๋ยวค่อยดีกว่า k คืออะไรครับ k คือค่านิดสปริงใช่ป่ะครับ คือ 100 s คือระยะที่หดคือ 0.2 เมตร เป็น2ส่วน10 2ส่วน10 ก็ตัดเลยนะครับ 10 ก็ได้ v กำลังสองเท่าลบ2 มิว มิวคือ 0.2 หรือ2ส่วน10 n คือ mg ถูกป่ะครับ เพราะว่าเป็นพื้นราบใช่ป่ะ ไม่ใช่พื้นเอียง ไม่ใช่ m ก็คือสปริงเนี่ยมันเป็นสปริงเบาถูกป่ะครับ เหมือนกับที่พี่เกริ่นไว้ตอนแรก สปริงเบา ดังนั้นเนี่ย มวลเนี่ยเราใช้แต่ของวัตถุเท่านั้น เพราะถ้าไม่ใช้ของวัตถุเราจะคิดไม่ได้นะครับ ข้อนี้ n คือ mg s ก็คือ2ส่วน10 เพราะว่าระยะที่มีแรงเสียดทานก็คือระยะที่เคลื่อนที่ทั้งหมด ระยะที่เคลื่อนที่ทั้งหมดก็คือระยะที่หดไปใช่ป่ะ เท่ากับ4 10ตัด10ครับ2คูณ2คูณ2ได้8 8ส่วน10ได้ 0.8 v กำลังสองจึงเป็น 4.8 v จึงเป็นรูท 4.8 นะครับ ก็คือคำตอบ โดยสรุปแล้วนะครับ ข้อนี้ก็ไม่มีอะไรที่ยาก ก็แตกต่างจากข้อที่แล้วตรงที่ว่า ข้อนี้มีการสูญเสียพลังงานจากความเสียดทานด้วย ก็ใส่ตัวนี้ตัวแปรนี้เข้าไป แล้วก็ข้อนี้ไม่เหมาะในการใช้โมเมนตัม เพราะว่าโมเมนตัมเนี่ยเราต้องรู้ความเร็วทันทีที่หลังชน คือ v ของคือความเร็วหลังของโมเมนตัมเนี่ยคือความเร็วที่เปลี่ยนไปทันทีหลังจากที่วัตถุสองก้อนนั้นๆเนี่ยชนกันถูกครับ แต่ว่าข้อเนี่ยไม่กำหนดมากำหนดแต่ความเร็วสุดท้ายเลยว่า ว่ามันหดสั้นที่สุดนะ ซึ่งหดสั้นที่สุดเนี่ยเรารู้ทันทีว่า v เป็น0ใช่ป่ะ คือมันกำหนดความเร็วสุดท้ายเลย เราจึงต้องใช้งานพลังงาน ในการแก้ปัญหานะครับ ก็คือเฉลยของข้อนี้ตอบ v เท่ากับรูท 4.8 นะครับ เป็นคำตอบ